Club, club, turn the, turn the, turn it up. Club.
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะกลับมาพบกับปิ่น ZJB วันนี้นะคะมันจะมาแบบแน่นๆหน่อยนะคะก็เออแต่งเองยังตกใจตัวเองเลยเพราะรู้สึกว่าจะไม่ได้แต่งหน้าแน่นขนาดนี้มานานเท่าไหร่แล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะปิ่นได้ inspire มาจากจึ้งรูปนี้เลยนะคะก็เป็นรูปวาด digital art เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าสวยมากนะคะเราก็เลยคิดได้ว่าเราไม่ได้แต่งลุคโคตรฝอแบบนี้มานานมากแล้วนะคะก็เลยเออลองกลับมาแต่งลุคฝอฝอแบบหนักๆกันสักทีนึงแล้วก็ออกมาเป็นลุคนี้นะคะก็รู้สึกว่าอืมโอเคเกือบจะเหมือนอยู่มั้งนั่นแหละอ่ะ anyway กลับไปดูที่ how to แต่งหน้าของเรากันนะคะบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะคุยกันเสียงเบานิดนึงนะคะเพราะว่าระหว่างที่แต่งนี่ลูกหลับนะคะอ่าแต่งยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะไปค่ะต่อไปนะคะจะมาเตรียมผิวปิ่นจะใช้เป็น Becca Zero นะคะ No Pigment Visual Foundation มันจะเป็นเนื้อซิลิโคนแบบนี้นะคะเอาจริงๆก็ไม่เคยใช้จริงจังหรอกไม่รู้ว่าใช้แล้วมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเออก็อยากลอง วันนี้นะคะปิ่นจะมาลองรองพื้นตัวใหม่ที่จะบอกว่าลอง swatch ดูแล้วรู้สึกว่าหนาตึ๊บพอสมควรนะคะก็คือ full coverage นั่นแหละแต่ว่าคิดว่าถ้าเกลี่ยดีๆน่าจะสวยนะตัวนี้จะเป็น NARS Soft Matte Complete Foundation นะคะปิ่นใช้เป็นเบอร์สว่างเพราะว่าปิ่นจะลงรองพื้นแค่บางจุดเท่านั้นแล้วค่อยๆเกลี่ยนะคะก็จะใช้เป็นเฉดที่สว่างกว่าผิวตัวเองเล็กน้อยนะคะจะลองแตะไปเฉพาะจุดที่อยากปกปิดหนักๆแล้วก็ต้องการจะสร้างให้มันเป็นจุดไฮไลท์นะคะนี่จะใช้กับตัว
Okay.
Beauty Blender ที่หมาดหมาดมาแล้วนะคะ จะบอกว่าพอใช้จริงๆแล้วเนื้อไม่หนาเลยทุกคนตอนแรกที่รู้สึกว่าหนาอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้แบบเหมือนสวอชลงบนแขนแล้วมันอาจจะเป็นปริมาณที่เยอะเกินไปนะคะเอาจริงๆไม่ได้หนาเลยค่อนข้างเป็นเนื้อน้ำแล้วก็เกลี่ยแล้วก็คือกลืนไปกับผิวหมดเลยด้วยนะคะวันนี้เราจะไม่ลงแบบปกปิดทั้งหน้านะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะทำ texture กันก็คือเป็น texture ผิวแบบผิวเด็กฝรั่งนะคะมันจะมีความกระเอยอะไรเอยนะคะอาจจะปิดแค่ช่วงบริเวณรอยแดงนิดหน่อยแล้วก็โซนที่สีผิวไม่ค่อยสม่ำเสมอกันแบบมากๆหน่อยนะคะอย่างแบบร่องจมูกเนี่ยมันจะมีความแดงก็คือผิวอะไม่ได้ถึงกับเนียนกริบแต่อาจจะเป็นเน้นตรงเรื่องของโครงหน้าให้ดูแบบฝรั่งนะ
Okay.
ณตอนนี้นะคะหน้ามีความขาวและแบนนะคะแบนเท่ากันทั่วหน้าเลยคือเกลี่ยไปเกลี่ยมาก็คือเกลี่ยไปทั้งหน้าเลยนะคะอยากกลบใต้ตาเพิ่มนิดนึงนะคะจะใช้เป็นตัวคอนซีลเลอร์ของ NARS ตัวที่เป็นเนื้อครีมตัวนี้นะคะวนที่นิ้วก่อนนะคะ ต่อไปนะคะจะจัดการกับโครงหน้าด้วยคอนซีลเลอร์ที่เป็นสีเข้มนะคะอันนี้ก็คือ Merrezca Pro Correcting Concealer Palette นะคะเป็นใช้สีเข้มสุดเลยนะคะ ทำสันก่อนนะแล้วก็จะลงไปที่ด้านใต้โค้งไปบริเวณช่วงใต้คิ้วนะคะ ทำปลายจมูกลูกฝรั่งนะคะ เราจะเอาสีเข้มลงช่วงบริเวณนี้ให้จมูกตรงกลางดูแบบเป็นกลมๆแบบเด้งขึ้นมานะคะ มีความแบบว่าลากลงมาตรงช่วงนี้นิดหนึ่ง sunburn นิดๆอะไรอย่างนี้ กรอบหน้านะคะ จะสังเกตได้ว่าความแบนของหน้าเริ่มหายไปแล้วนะคะ หน้าเริ่มดูแบบมีมิตรงมิติขึ้นมานะ ต่อไปนะคะคืองานคิ้วงานที่ยากที่สุดสำหรับปิ่นนะ เพราะว่าคิ้วเรานี่ห่างไกลความฝรั่งความอุยความโด่งความทุกอย่างที่เป็นคิ้วฝรั่งคือไม่มีวี่แววเลยนะคะขนคิ้วก็น้อยและแหว่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะหวีให้มันไปในทิศทางเดียวกันก่อนแล้วก็ดูว่าเออเราพอจะมีอยู่แค่ไหนนะ พอจะแต่งมันไปได้สักเท่าไหร่นะคะเริ่มเขียนคิ้วก่อนละกันปิ่นจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้คือ บี วาย Perfectionist Eyebrow Pencil สีมอคค่าศูนย์สามนะคะเอาจริงๆก็คือยังไม่เคยใช้มาลองกันเลยปิ่นจะใช้ถมในช่วงบริเวณกลางคิ้วที่เป็นแกนก่อนแล้วเดี๋ยวเราอาจจะค่อยๆจัดแต่งในส่วนของหางแล้วก็หัวนะคะปาดปาดเข้าไปแล้วก็จะใช้ช่วงหัวแปรงนะคะ blend ให้มันฟุ้งๆปิ่นจะค่อยๆเพิ่มความหนานะคะว่าเราอยากได้คิ้วแบบมีความแบบคิ้วชินจังนิดนึงอะไรเงี้ย
ไม่เอาชินจังสิ เราเป็นลูกฝรั่ง
ดาวิกาก็ได้อะแม้ว่าความเป็นจริงมันจะดูห่างไกลเหลือเกินต่อไปจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นกับแปรงที่เป็นลักษณะแปรงเขียนคิ้วแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Browit นะคะ แล้วก็เป็นที่เขียนคิ้วของ Dior แบบฝุ่นนะคะ พยายามบิ้วให้มันยกสูงเท่าที่จะยกไหวนะ ความไม่มีขนคิ้วอะเนาะ มันก็ต้องแบบเออวาดของปลอมขึ้นมา ดูคิ้วที่พ่อแม่ให้มานะคะ แล้วก็ดูคิ้วที่เราเสกขึ้นมานะคะ The Make-up is magic ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะใช้มัสคาร่าขนคิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Golden Rose นะคะ จางหมดแล้วทุกคน Brow Styling Gel ค่อยๆไล่ช่วงขนคิ้ว ตั้งแต่แบบหัวหัวคิ้วขึ้นมานะ ให้มีความแบบตั้งๆ เขาจะมี texture ความตั้งๆขึ้นมา ต่อไปนะคะจะมาทำเบ้าตาฝรั่งกันนะคะปิ่นจะใช้เป็นตัว อายแชโดว์แบบครีมสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Nude Stick นะคะ สี Immortal นะคะ เขาจะเป็น อายแชโดว์ที่มีหัวแบบนี้นะ แล้วเราก็จะเล็งว่าเบ้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะค่อยๆวาดมาลงไปเลย <laughs> เบ้ามาแล้วเบ้ามาแล้ว เกลี่ยน้องเขาหน่อย ปิ่นรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเนียนแล้วก็ไม่ค่อยฟุ้งเท่าที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวจะใช้อายแชโดว์แบบฝุ่นช่วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Melinda My Pocket Brush and Shadow Palette เอ็ม ซี สามหนึ่งศูนย์หนึ่งเบอร์ศูนย์สาม Bake Muffin นะคะ ลองเป็นตัวน้ำตาลอ่อนเข้าช่วยก่อนแล้วกันเนาะ จะค่อยๆลอง blend มันเข้าด้วยกันก่อนนะคะ วนๆช่วงหางตาลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ มีความแบบว่ากลืนกันมากขึ้นนะปิ่นจะลิงก์ให้มันเกือบชนช่วงใต้ท้องคิ้วตรงช่วงกลางๆนิดนึงนะคะ
Okay.
แล้วก็จะใช้สีเดิมกับแปรงที่เล็กลงมานะคะ ลิงก์มาช่วงขอบตาล่างนะคะ เพิ่มเฉดเป็นน้ำตาลที่เข้มขึ้นมานะคะ ลิงก์ไปที่ช่วงใต้ท้องตาแบบนี้ เอาจริงๆปิ่นรู้สึกว่าอยากได้เบ้าที่ชัดแน่นขึ้นมากว่านี้อีกนะคะ จะใช้เป็นตัวอายแชโดว์ที่เป็นโทนน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้จะเป็น palette ของ Dior Backstage นะคะ Custom Eye Palette นะคะ ใช้กับแปรงที่เป็นคล้ายๆหัวดินสอแบบนี้นะ ไม่ชัดพอทุกคน เลื่อนวิวสีดำนะคะ ลงไปเลย ค่อยๆลงไปนะคะ ให้มันขึ้นมาเป็นโครงแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะปิ่นจะมาเขียนอายไลเนอร์นะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์สีดำที่ดำแบบดำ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 เลย อันนี้เป็นของ Ipsa จะใช้เป็นด้านที่เป็นหัวเมจิกก่อนนะ จริงๆรู้สึกว่าแอบอยากจะเติมแบบความสว่างในช่วงของกลางตานิดนึงนะ ขอนิดนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกรีดอายไลเนอร์ใหม่ทุกคน เปลี่ยนแผนทุกคน เนื่องจากว่าเขียนทับไปบนคอนซีลเลอร์แล้วรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างตะกุกตะกักนะคะ เหมือนแบบเนื้อคอนซีลเลอร์มันมีความแบบเป็นเนื้อครีมนิดๆ แต่เนาะถึงแม้ว่าเราจะลงน้อยนะ ไม่เป็นไร ปิ่นเปลี่ยนแผนเป็นลงด้านที่เป็นด้านดินสอนะคะ ของแท่งเดิมมาถมทับแทนนะคะ
Okay.
ดำกว่าเดิมอีกทุกคนดูดิ อายไลเนอร์ของ Ipsa เป็นอะไรที่แบบดำดีมาก แล้วก็หัวค่อนข้างเล็กนะคะ เขียนง่าย ทีเนี้ยวันนี้ปิ่นกรีดอายไลเนอร์ค่อนข้างหนานะ ในส่วนของหางปิ่นจะไม่ได้ตวัดไปไกลมากนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นหางที่สูงนิดนึง จะวาดโครงก่อนนะคะ หลังจากที่กรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะปิ่นก็ถลกหนังตาแล้วก็เขียน inner ด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาไฮไลท์ช่วงหัวตาให้มันแบบว่าสว่างๆนะปิ่นใช้เป็นตัว Dolce and Gabbana ตัวนี้ อันนี้จะเป็น Shimmer Top Coat Powder Duo ที่เขาเป็นแบบ shimmer แบบแท่งแบบนี้นะคะ จะแบบเข้าช่วงหัวตาได้ง่ายนะคะ ลงไปช่วงหัวตาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าสีมันจางใช่ไหมทุกคน เราก็ใส่กลับไปใหม่ แล้วก็ถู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 มันนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัว pigment ของ shimmer มันอยู่ด้านฝาด้านในนี้นะคะ ลิงก์มาช่วงใต้ตาตรงนี้นะคะ ชิดโคนขนตานะคะ เหนือตัวอายแชโดว์สีน้ำตาลที่เราลงเอาไว้เมื่อกี้นี้นะชิดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะชิดได้นะ
Okay.
มันจะทำให้ตาของเราดูแบบเปิดมากขึ้นโตมากขึ้นนะคะ จะทิ้งช่วงที่ตาเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเซตตรงส่วนของผิวอีกนิดนึง ก็คือปิ่นจะใช้เป็นตัว contour แบบฝุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นของ ทรี ซี อี นะคะ จะปัดย้ำบริเวณที่เราใช้ตัวคอนซีลเลอร์แบบครีมไปตอนเมื่อช่วงต้นนะ แต่เป็นการแบบเซตให้มันอยู่ทนมากขึ้นแล้วก็ชัดมากขึ้นนะคะ ตรงในส่วนของช่วงต้นต้นแก้มตรงเนี้ยปิ่นจะลงเป็นโทนน้ำตาลใช่ไหม แล้วก็จะต่อด้วยตัว blush on สีชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็น Melinda True Colors เบอร์ ศูนย์สามสี่ Puffy Peach นะคะ ลิงก์กันไปต่อจากตรงสีน้ำตาลที่เราลงเมื่อกี้นี้นะคะ ในส่วนของไฮไลท์นะคะ เราจะไฮไลท์แค่บางจุดเท่านั้นนะ ปิ่นจะใช้เป็นตัว palette ของ Hourglass ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้กับนิ้วเลยนะคะ แตะช่วงบริเวณปลายจมูก ช่วงสันจมูกตรงนี้ มันจะให้ feel ที่เหมือนจมูกแบบงอนๆ ไม่ใช่จมูกที่แบบโด่งเป็นสันแท่งๆนะคะ ส่วนของหน้าผากก็จะใช้เป็นแปรงปัดให้มันแบบฟุ้งๆเบลอๆนะคะ ช่วงกระจับปากนิดนึง ช่วงหน้าคางตรงนี้นะคะ จึ๊ดๆๆๆมันจะให้ shape คางที่ดูเหมือนแบบว่าคางช้อนๆขึ้นนิดนึงนะ
ท้องคิ้วนะคะ
ในส่วนของลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวปิ่นจะมาลงเป็นตัวนี้ของ Charlotte Tilbury ตัวนี้สี Stone Rose นะคะ จะเป็นนูดอมส้มๆนิดนึง แต่ว่าวันนี้เราอยากได้ลุคปากที่ค่อนข้างหนานะ ก่อนอื่นจะลงให้มันทั่วปากก่อน ถ้าทาปกติจะเป็นแบบนี้ แต่ว่านี่ไม่ใช่เชฟปากที่ปิ่นอยากได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แปรงทาลิปวาดขอบปากเพิ่มนะคะ สังเกตว่าปากข้างนี้ตุยกว่าข้างนี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นงานกระนะคะ จะใช้เป็นตัว gel liner นะคะ อันนี้จะเป็นของเมลินดานะคะ สีน้ำตาลนะคะ สร้างกระ ก็จะลงจิ้มจิ้มลงลงไป แล้วก็จะใช้นิ้วถู tap ๆให้มันแบบว่ากลืนกลืนไปกับผิวนิดนึงนะ งานกระออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปิ่นจะไปใส่คอนแทคเลนส์สีตาฝรั่งฝรั่งเลือกไซส์ที่มันตาค่อนข้างโตนะคะ แล้วก็ปัดขนตานะคะ บนล่างแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่จัดการกับตาเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นลุคประมาณไหนนะคะ ไปค่ะ
Boys, white girls, let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution. Beg, please get on your knees. Came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve. One wrong move, I'ma let out the let out the let out the big shoes, check out the crease. Blow like I'm Bigfoot, step on the beat. Make a man's run till he step out the cleats. When the whole place
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ How to แต่งหน้าลูกฝรั่งโคตรฟอแบบนี้นะคะสำหรับลุคนี้ก็ไม่ง่ายนะคะ ก็บอกตรงๆว่าแต่งไม่ง่ายนั่นแหละของก็ใช้ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ถูถ่ายมาได้จนจบนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็บอกตรงๆว่าช่วงนี้ตึบมากแบบว่าเครียดคิดไม่ออกก็อยากจะแต่งอะไรที่มันแปลกๆหน่อยจะได้เปลี่ยนบรรยากาศตัวเองนะ ลากันไปเท่านี้แล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye
Stop that. Stop that. Yeah, I hear 'em chatting the noise. Can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys. Keep walking, yeah.